สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ สามสิบสี่ ครับ เฉลยข้อสอบ Alevel เคมีปี หกเจ็ด นะครับ ข้อนี้เป็น part ของข้อเขียน ห้า คะแนนนะครับ โจทย์บอกว่าเมื่อนำแก๊สไนโตรเจนซึ่งมีปริมาตร แปดร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ความดัน ห้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรประหลอดที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสอง องศาเซลเซียส และแก๊สมีเทนปริมาตรเท่านี้ลิตรนะครับ หน่วยไม่เหมือนกันนะครับ ความดันเท่านี้ เอ ที เอ็ม อุณหภูมิเท่านี้องศาเซลเซียส มาบรรจุรวมกันในภาชนะขนาดคงที่ปริมาตร สองจุดหนึ่ง ลิตร ความดันรวมของแก๊สผสมบอกมาแล้วว่ามีค่าเท่ากับเท่านี้ เอ ที เอ็ม ถามอุณหภูมิของแก๊สผสมนะครับชนิดดังกล่าวมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ในหน่วยเคลวินนะครับถามอุณหภูมิของแก๊สผสม จากข้อมูลตรงนี้พี่เต้อ่านโจทย์เสร็จพี่เต้เข้าใจอย่างนี้ครับว่าโจทย์ มันมีแก๊สสองตัวนะครับแก๊สแรกก็คือไนโตรเจนเนี่ยเอามาความดันเท่านี้อุณหภูมิเท่านี้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็แก๊สที่สองนะครับคือแก๊สมีเทนเอามาปริมาตรเท่านี้ความดันเท่านี้อุณหภูมิเท่านี้นะครับแล้วเอาอีกสองตัวนี้เนี่ยมาผสมกันในภาชนะที่มีขนาดเท่านี้ลิตรปรากฏว่าได้ความดันรวมหลังผสมเนี่ยเท่านี้แต่ดันไม่รู้อุณหภูมิ <laughs> มันเป็นไปได้ยังไงวะนะเวลาทำจริงเนี่ยนะโอเคเอาเป็นว่าเขาให้เราหาอุณหภูมิแล้วกันก็สูตรของแก๊สผสมครับก็ใช้สูตรนี้เลย P รวม V รวมนะครับเท่ากับ N รวมนะครับแล้วก็คูณด้วย อาร์ ที นะครับ P รวมเนี่ยลูกเรารู้แล้วนะว่าคือ ศูนย์จุดแปดสอง นะครับพี่เต้แทนค่าเลยนะครับ ศูนย์จุดแปดสอง คูณด้วย V รวมปริมาตรรวมโจทย์น่ารักนะครับบอกมาเป็นลิตรเลยก็คือ สองจุดหนึ่ง ลิตรนะครับใส่ สองจุดหนึ่ง เข้าไปเท่ากับ N รวม N รวมตรงนี้แหละครับยังไม่รู้เพราะว่า N รวมตรงนี้ครับจะต้องเป็นโมลของแก๊สไนโตรเจนนะครับบวกกับโมลของแก๊สมีเทนนะครับ ซี เอช สี่ นะครับรวมกันให้เสร็จแล้วก็คูณด้วย อาร์ ที ซึ่ง R เนี่ยเรารู้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง คูณ T ก็คืออุณหภูมินี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการปัญหาของเราตอนนี้คืออะไรครับคือเรายังไม่รู้โมลของแก๊สไนโตรเจนกับโมลของแก๊สมีเทน เอ้าแล้วทำยังไงล่ะพี่เต้แบบนี้ ไปหาครับ <laughs> ถ้าไม่รู้ก็ต้องไปหานะครับมาสู้ตายครับน้องๆช่วยกันนะใช้สูตรนี้เลยครับ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที พี่เต้ย้ายข้างให้ดูนะ N ก็จะมีค่าเท่ากับ P คูณ V ส่วนด้วย อาร์ ที ครับผมแล้วแทนค่าไปเลยนะครับ P ก็คือ แรงดันนะครับ V คือปริมาตรแทนค่าไปเลยครับ P คือแรงดัน อือหือเขาให้มาเป็นมิลลิเมตรประหลอดแต่ไม่เป็นไรเราเปลี่ยนไปเป็น เอ ที เอ็ม ก่อนก่อนจะใส่สูตรนี้นะครับก็เป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับส่วนด้วย เจ็ดร้อยหกสิบ นะครับมีค่าเท่ากับอือหือมีอะไรตัดกันได้นะครับตัดศูนย์ตัดศูนย์ เก้าตัดได้นะครับสิบเก้า สิบเก้า สิบเก้าคูณสามได้ห้าสิบเจ็ด สิบเก้าคูณสี่ได้เจ็ดสิบหกนะครับแล้วก็เหลือสามส่วนสี่ สามส่วนสี่ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับอันนี้คือ P แรงดันนะครับได้มาแล้ว ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับแล้วก็ V ปริมาตรปริมาตรแปดร้อยยี่สิบมิลลิลิตรทำเป็นลิตรก็คือ ศูนย์จุดแปดสอง ลิตรนะครับส่วนด้วย R ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง อันนี้เอาตามหน้าปกนะครับแล้วก็คูณด้วย T อุณหภูมิหนึ่งร้อยสองเซลเซียสก็เอาหนึ่งร้อยสองไปบวกกับสองร้อยเจ็ดสิบสามเป็นห้าเป็นเจ็ดเป็นสาม สามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับสามร้อยเจ็ดสิบห้าคิดเลขพลอตนี้ทั้งพลอตจะได้โมลของแก๊สไนโตรเจนมาจ้ะนักเรียนจ๋านะครับโมลของไนโตรเจนนะครับไปสู้ชีวิตกันเลยครับไอ้นี้ตัดกับอันนี้ได้สิบ สิบคูณกับไอ้นั้นได้เป็น เจ็ดจุดห้า นะครับ เจ็ดจุดห้า หารด้วย สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับหารด้วย สามร้อยเจ็ดสิบห้า พี่เต้ว่า เจ็ดจุดห้า นี้ถ้าพี่เต้ถอยจุดไปหลังสักหนึ่งจุดนะให้มันกลายเป็น เจ็ดสิบห้า คูณ สิบกำลังลบหนึ่งอาหาร สามร้อยเจ็ดสิบห้า พี่เต้คิดเลขช้าอย่าเพิ่งโกรธกันนะนะครับแล้วก็ไปคิดเลขธรรมดาครับน้องๆเจ็ดสิบห้าอะไรได้สามร้อยเจ็ดสิบห้ามั่งอ่ะ เจ็ดสิบห้าคูณห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า นะครับทดสอง เจ็ด ห้า สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ดเป๊ะเลยอันนี้ตัดกันได้หนึ่งส่วนห้านะครับก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง หารห้า ศูนย์จุดหนึ่ง หารห้า คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับโมลของไนโตรเจนได้มาแล้วครับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง โมลนะครับตอนนี้รู้โมลไนโตรเจนแล้ว <laughs> นะครับผมไม่รู้จะทำยังไงให้คิดเลขสู้คนอื่นได้นะแต่ผมก็คิดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันห้าคะแนนอะนะครับตรงนี้ก็เป็น ซี เอช สี่ นะครับเท่ากับ พี วี เหมือนเดิมลูกส่วนด้วย อาร์ ที นะลองดู P คือแรงดันนะครับแรงดันก็เนี่ยครับให้มาแล้วเป็น เอ ที เอ็ม ด้วยรอบนี้น่ารักหน่อย หนึ่งจุดหนึ่งห้า คูณด้วย V คือปริมาตรโอ้ยน่ารักหน่อย หนึ่งจุดสองสาม นะครับหน่วยมาเป็นลิตรส่วนด้วย R ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง และก็คูณด้วย T คืออุณหภูมิก็เอาเจ็ดสิบสองมาบวกกับเจ็ดสิบสองมาบวกกับสองร้อยเจ็ดสิบสามนะครับรวมกันเป็นห้า เจ็ดกับเจ็ดเป็นสิบสี่ทดหนึ่ง สี่กับหนึ่งเป็นห้า ห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับห้าร้อย ฮะผมบวกเลขผิดเนี่ยเพ้อแล้วนี่เจ็ดกับสองเป็นห้าขออภัยครับอ่าเจ็ดกับเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบ สิบสี่อ่าทดหนึ่งเป็นสามร้อยสี่สิบห้าครับผมสามร้อยสี่สิบห้าโอเคแบบนี้ต่างหากนะครับแล้วก็ไปคิดเลขธรรมดานักเรียนจ๋าอือหือทำยังไงให้เลขมันลงตัวล่ะทีนี้ ย้ายจุดตรงนี้ไปหลัง สองจุดหนึ่งสอง นะครับกลายเป็นคูณสิบยกกำลังลบสองอันนี้ตัดกับอันนี้น่าจะลงตัวเป๊ะนะครับได้สามพอดีนะครับได้สามพอดีนะครับสิบกำลังลบสองย้ายจุดอันนี้ไปหลังสักสองจุดหนึ่งสองนะครับเป็น แปดจุดสอง นะครับ แปดจุดสอง คูณสิบกำลังลบสองลบสองตัดกับลบสองหมดนะครับตอนนี้พี่เต้ขอจัดรูปใหม่สักนิดนึงนะครับได้ หนึ่งจุดสองสาม ส่วนด้วย แปดจุดสอง คูณด้วยสามโอเคนะครับ หนึ่งจุดสองสาม ม แปดจุดสอง คูณด้วยสามนะครับ สาม สี่ สิบสอง เอาสามตัดได้เนี่ยมา สาม สี่ สิบสอง เป็น ศูนย์จุดสี่หนึ่ง โอ้ ลงตัวเลยครับ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง กับ แปดจุดสอง <laughs> โอ้ย เมื่อกี้กลัวมากว่าจะลงไปวะ ลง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 นะครับ ตรงนี้ก็ได้เป็นเศษหนึ่งส่วนยี่สิบครับ เศษหนึ่งส่วนยี่สิบก็กลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า ครับผมนะครับ ตอนนี้ได้โมลตัวนี้มาแล้ว ศูนย์จุดศูนย์ห้า โอ้ นี่แต่คนคิดเลขเก่งๆเร็วจังครับ โจทย์ข้อนี้เนี่ย แต่ขนาดพี่เต้โง่เลขเกือบตายพี่เต้ยังคิดได้เลยครับ <laughs> มาไนโตรเจนก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง บวกด้วยมีเทนนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ วงเล็บปิด แล้วก็อันนี้ไปตัดกับไอ้โน้นได้ สิบ สิบ คูณกับ สองจุดหนึ่ง ได้ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด แล้วก็พลอตนี้คูณด้วย t นะครับ อันนี้บวกกับอันนี้ก็กลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ย้ายมา t ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง หนึ่ง หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ ย้าย หนึ่ง สอง สิบกำลังลบสอง เป็น สิบกำลังสอง เป็น สามร้อย พอดีเป๊ะเลยครับ t ก็ได้ สามร้อย เป๊ะเลย หน่วยออกมาเป็นเคลวินนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ สำหรับคนที่คิดเลขเร็ว ตรงตัวเป๊ะเลยครับ ตรงตามหนังสือด้วย แทนสูตรธรรมดาเลย ไม่ได้มีอะไรยาก ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน แต่นั่นแหละ คนจะทำข้อนี้ทัน ต้องคิดเลขเร็วหน่อย เร็วกว่าพี่เต้สักนิดหนึ่งก็ยังดี เจอกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ